สวัสดีจากเมืองหลวงพระบางค่ะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่านะคะ ทริปนี้นะคะ เราเที่ยวในตัวเมืองหลวงพระบางเสร็จแล้ว จะเป็นการนั่งรถไฟต่อจากหลวงพระบางไปที่วังเวียงค่ะ เราก็จะไปเที่ยวที่วังเวียงกันต่อนะคะ จองชั้นหนึ่งไปเลย เพราะว่านั่งจากจีนมาใช่ไหมคะ ตั้งแต่เฉิงตูมาจนถึงคุนหมิง แล้วคุนหมิงก็มาหลวงพระบางต่อเนี่ย ใช้เวลารวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นั่งชั้นสองก็คือเบียดเสียดมาก ก็โอ้โห เสียงเจือแจ้วของทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ เออแต่มันก็เป็นสังคมของเขาแหละที่ที่เขาจะส่งเสียงดังเพราะเขามีความสุขกันเนาะ การจองตั๋วนะคะ ก่อนหน้านี้ลองเข้าไปเช็คในแอป แอล ซี อาร์ ก็คือว่าอยากจะจองผ่านแอป แอล ซี อาร์ ใช่ไหมคะ ปัญหาแรกก็คือเราไม่สามารถจองล่วงหน้าเกิน สามถึงสี่ วันนะคะ ปัญหาที่สองก็คือลองใช้บัตรเดบิตจ่ายก็จ่ายไม่ได้ ลองใช้จ่ายโดย WeChat ก็จ่ายไม่ได้เพราะว่า WeChat ของเราเป็น WeChat ต่างชาตินะคะ แล้ว WeChat ที่เราจ่ายเนี่ยเขาก็เป็นต่างชาติเหมือนกัน WeChat ต่างชาติจะใช้จ่ายแค่ WeChat คนจีนได้เท่านั้นนะคะเอ่อหรือว่าจื้อฟูเป่าก็คือ Alipay ก็คือจ่ายไม่ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นจ่ายเป็นบัญชีจีนเราก็มีเอ่อเป็นบัญชีลาวเราก็ไม่มีบัญชีลาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องลำบากเพื่อนจ่ายให้ใดๆคือถ้าเกิดว่าคนที่มาแล้วจองไม่ได้อาจจะจองเป็นผ่านเอเจนซี่ก็ได้แต่ว่าราคาก็จะต่างกัน อีกอย่างหนึ่งคือราคาในแอปพลิเคชันกับราคาอยู่ที่หน้าสถานีนะคะ ต่างกันประมาณ สองพัน
Yeah, super, excuse me. I wanna see.
ที่แอปพลิเคชันมันแพงกว่า เพราะว่าในแอปพลิเคชันจะมี Booking Fee นะคะ สองหมื่น กีบ จริงๆ ถ้าถ้าจ่ายเงินได้ก็คงสะดวกใจแบบนั้นมากกว่าออนไลน์ดีกว่า เพราะว่ากลัวว่ามันจะเต็ม ตอนนี้เราก็มานั่งรอนะคะ นี่มาจากจีนเหลืออยู่สองห่อ <laughs> อยู่ในกระเป๋าอีก ในกระเป๋าอีกสามกล่องใหญ่นะ อยู่บนรถแล้วค่ะ รอบนี้ รอบนี้ First Class คนเยอะ คนเต็ม ยากลำบากในการหาที่นั่งนิดนึง เพราะว่าต่างคนต่างเข้ามาทุกเชื้อชาติเข้ามาอยู่ในนี้นะ เฮ้ย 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 ตอนนี้อุณหภูมิที่วังเวียงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาค่ะ มาจากเมืองที่อุณหภูมิประมาณ สาม สี่ เจ็ด องศาสิ มาเรื่อยๆ ปรับอุณหภูมิในร่างกาย ปรับมาเรื่อยๆ จนตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศา แดดแรงมาก
Сказал, что говорит, от тебя так чесноком воняет.
มา วังเวียงเพื่อกินข้าวผัด
<laughs>
ข้าวไข่เจียว เปล่าค่ะ มา มาลาวก็ต้องนี่เลย เบียร์ลาวเท่านั้น ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดแลงกันนะคะ ถนนคนเดินวังเวียง
Вот эти корзину везут.
อ๋อ อากาศวันนี้ช่วงเช้าช่วงกลางวันก็แดดแรงนะคะ ช่วงเย็นตอนนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะทั้งสอง ใส่ฮูดดี้ <laughs> จริงๆมันอากาศเย็นๆ เย็นสบายแหละ แต่เขากลัวหนาว คนที่มาจากทางทิศเหนือนะคะ มาจากรัสเซีย เมืองที่หนาวติดลบสิบ พอมาตรงนี้ก็ ยี่สิบหก องศา แต่รู้สึกเย็นก็เลยใส่ฮูดดี้
Денег.
ถึงแล้วค่ะ ถนนคนเดินวังเวียงนะคะ สวยตรงที่มีภูเขาอยู่ทางด้านหลังนะคะ
Панамку не надо?
Парень с девчонкой, да?
อ่า
Маленькую.
Маленькая она.
มารินค่ะ อืม เล็ก
Виталик и Лиза, да? Не они?
เล็กไปนะคะ
Виктория Секрет. Киао, бля.
ก็สินค้าก็เหมือนเหมือนกับหลวงพระบางนะ แต่ว่าราคาก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ถาม
Смотри, до сих пор летают эти он. Много вон вертолет, бля.
Ну, будет опускаться температура, если что, солнце стоит.
Насколько будет? А?
เดิ นมาขี้นกตกใส่
А я думала, дождик начался.
โชคดีไม่ไหว อื
Всё?
ม นกขี้ใส่นะเนี่ย คนสวย
Консой, консой.
อืม วิวสวยๆแล้วไม่ต้องการ วิวนี้แหละดีสุดแล้ว
Алло, Фаран.
<laughs>
Он. Я все закончилось твой ночной рынок?
หาที่นั่งกินข้าวกันค่ะ
Хотели тоже позвонили
ส้มตำสามหมื่น
узнать насчет, э, ну, места есть, нет.
อร่อยดี ค่ะ นัวดีโมโนโซเดียมกลูตา เมต
А это как раз Рождество было, и занято было все
ผัดไทย
несколько сеть же этот.
Ну.
นั่งกินตรงถนนคนเดินนะคะ มาวังเวียงต้องมากินโรตีนะ มาทีไรก็ต้องมากินโรตีนะ มาวังเวียงเนี่ย อือหือ นี่ โรตีเตาถ่านนะคะ ฟังแต่เสียงก็กรอบแล้ว กับนม โรตีแผ่นใหญ่ๆ
Возьми, попробуй, скажи что-нибудь. Я ем.
Мы кушаем?
Ну, снимают на, на, на камеру.
А, м, очень,
อร่อย
а, очень много масла. Ой.
Uh, a lot of oil
<laughs>
М, и много калорий.
and many calories.
<laughs> Но вкусно.
สบายดีครับ
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน รอบนี้เราจะไปที่บูรากูนสาม เคยไปบริบูรากูนหนึ่ง แล้วก็บริการบูรากูนสองแล้วนะคะ แล้วรอบนี้เราจะไปบูรากูนสามกัน เขาบอกว่า บูรากูนสามคือ the best นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยงามตระการตาขนาดไหน เราเหมารถตู้ไปค่ะ เอ้ยไม่ใช่รถตู้สิ รถตุ๊กๆ เหมาตุกๆไปนะคะ ตุกๆก็รวมกับค่าเข้าบูรากูนด้วย
Не знаю, сегодня куда поедем?
Сегодня куда
Поедем
поедем?
в Голубую лагуну.
О! <laughs>
Мог бы на английском сказать Blue Lagoon.
Blue Lagoon
Blue Lagoon.
Blue Lagoon แดดแรงแต่เช้าเลย ยี่สิบสอง องศานะ ช่วงนี้คนไทยไม่เยอะนะคะ เอ่อ ส่วนมากก็จะเป็นคนเกาหลีแล้วก็คนจีนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง Spring Festival ก็คือช่วงตรุษจีน ช่วงปีใหม่ของเขา เขาก็เลยพากันมาเที่ยว โรงเรียนเขาปิดเทอมด้วย เขาก็เลยพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศจีนก็มาอยู่ที่หลวงพระบาง อยู่ที่วังเวียงประมาณนี้ <laughs> ไปไหนกันคะ
Кто-то сегодня будет на воздушном шаре, а кто-то будет просто шампунчик пить. You can swim in here?
Yeah.
It's good water?
Yeah. ตอนนี้เรามาถึงที่บูรากูนสามแล้วค่ะ คุเดโกรคงจิงคงกเรเฮรุชัวมัวมัวมัว โอเค
Ну, не такая уж и голубая лагуна, да? Такая.
โอ้人不多很好แล้วเราจะไปถ้ำกันก่อนนะคะ
Пошли дальше.
ถ้ำอะไรอะ ถ้ำผา บุญ มั้ง <laughs> ถามหาถ้ำแล้วหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งมา มาพร้อมกันเนี่ย รึบะ นั่งตุกๆมาก็นึกว่าจะแดดแรงร้อน เย็น <laughs> มันเย็นอะ ถ้ำอยู่ไหน ถ้ำอยู่ไหน โอ้
Тебя здесь не было. Кто будет чинить?
<laughs> Dangerous นะเนี่ย โอ้ ไม่มีคนมาหรือเปล่า มันหักอ่ะ สะพานหักอ่ะทุกคน พี่ใหญ่จะมาได้ไหมเนี่ย <laughs> Viewpoint ดูจากความชัน ขึ้นไปดีไหมคะ สองคนนั้นก็ขึ้นไปแล้ว ลืมเอากล้องให้ ถ้าเจอคนภายในพื้นที่นะคะ ห้ามบุคคลภายนอกนักท่องเที่ยวเข้าถ้ำเคลื่อนไหวทุกกิจกรรมในเขตนี้ เราไม่น่าจะขึ้นไปหรอก <laughs> เดี๋ยว他们是会从哪里回来啊？สรุปเราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ดูจ้ะ เราขึ้นไม่ได้ ใส่รองเท้าแตะมา เดี๋ยวรอรูปจากคนข้างบนแล้วกันนะ ใจหนึ่งก็คือเป็นคนที่กลัว กลัวถ้ำ เจอตรงนี้อีกแหละ พี่เขาหักอะ แล้วมีเสียงแอดแอดออดออดแอดออดออดโอเค อึ๊บ อืม เราจะกลับไปตรงบูรกูลกันนะคะ ไปเล่นน้ำกัน ตรงนู้นหรือเปล่าคะ เคฟ
Так, я все еще жду Диму. Уже американцы ушли. Это Дима, это Дима. <laughs> Скользко. Я не хочу туда идти. Дима, ты?
Да.
Ну, блин, я тут уже... Ну, что ты дошел до бассейна?
Дошел?
Далеко?
А, ну так.
Это как обычно у меня тут весь контент. <laughs> Мы тут с девушкой сидели, а тут Чарльза ждала.
Что сделал?
<laughs> Чарльза ждала. <laughs> Май, говорит, бойфренд туда. Я говорю, мой, походу, тоже.
Mm. В конце там вообще широкая, такая еще больше. Как здесь тоже такие большие проходы. Аккуратно, скользко.
Хера не видно.
Здоровенная пещера, да?
Очень.
И большая, протяженность,
И широко, объемная.
широкая. На следующий никого было больше.
Угу.
Я здесь.
Ты, блин.
<laughs> А? Че?
Страшно. Ну, как на меня летучая мышь вылетела.
Я туристы как на тебя вылетела, походу.
Да-да-да, я вот здесь стояла где-то.
Летел, значит, она. Туда? А вон там, по-моему, свет уже горит.
Говорит.
คนทั้งสองที่เข้าไป จะถึงไหนแล้วบ้าง เออโอ้ โอ้ คนนั้นน่ะนอน นอนชิลเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขึ้นบอลลูนนะคะ มาที่วังเวียงก็มาขึ้นบอลลูน แต่ว่า เราไม่ได้ขึ้นนะ ส่งพี่ๆขึ้นไปเพราะว่าพี่ๆเขาอยากจะขึ้นบอลลูน ขึ้นไม่ได้ค่ะกลัวความสูง
Pilots for this afternoon. Nice to meet you. And everybody know already about the group for table number one. I count from that way. So you go with balloon for small balloon, right? Where your balloon sitting on the ground. So your group might to stick together. It's all first time.
Yes.
Okay, if all first time, I will explain you how to balloon work, how to respect a balloon. Let's see, because our basket is a not the large basket. Is a
เออเริ่มขึ้นแล้วอบูปลาวสูใหญ่มาก อ่าวิธีการขึ้น อันนี้เป็นบอลลูนเล็กนะคะ
Давай телефон. Телефон дай.
Так можно не
Так, вот это не держи. Да, да, да. За верхний держись, аккуратно это.
Давай на ногу перекидывай, прыгай.
Да, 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 да.
อ่า
Alright. Goodbye.
When I land, please stay inside the basket and wait for my command. Yeah, one thing very important when we go up there is some if two of them don't feel not good, just let me know. No,
Any other instructions?
no.
Bye bye. Ждем ваше барбекю.
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปรอ ที่ ที่ไหน นั่งรถไปรอที่จุด landing อ่ะไปรออยู่ที่โน่น ตรงที่เขา landing เขาก็จะทักบอกนะคะว่าเขาจะ landing อยู่ที่ไหนแล้วรถก็จะรถก็จะตามไปรับนะคะ กัปตันเขาก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราจะลงอยู่ตรงไหนตรงยอดต้นไม้ไหน นี่กำลังจะลงแล้ว ฝั่งนู้นก็กำลังจะลงแล้วนี่บอก
โอ้แต่เมื่อกี้เนาะมันก็เกินนี่ละโยนเสือกเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างทุ่งนานะคะ คือทุกครั้งที่บอลลูนลงเนี่ย เขาจะลงไม่ซ้ำที่เลย เพราะว่า มันจะอยู่ตามกระแสลมด้วยนะคะ ว่าจะลงได้ที่ไหนนะคะ โอ้ย ต้นไผ่บังนะเนี่ย ขับมาได้ไหม ยังไงเออ มามา landing landing จะได้เล่นเล่นแล้วจะ landing แล้ว นั่งรถ มารับ คนลงจากบอลลูนมาแล้ว <laughs> อ่ะลงมาแล้วนะคะ
เมื่อกี้เข้ามาทัน อยู่กัน
А что они там, какая-то аварийная посадка?
У кого?
Ну там первые где-то сели.
Где?
Ну они где-то там сели.
Кто-то первый сел.
Кстати, кажется...
Нет,
สาวน้อย สาวน้อยมาดู สาวน้อยมาดูบอลลูนยักษ์
Вы сели это.
ต้องปูรอง เดี๋ยวบอลลูนขาด อ๋อวิวดีมาก อากาศดีมาก โต๊ะของเรา โต๊ะของเรา มีอาหารต้อนรับ <laughs> โอ้ โอ้
Шампанское. Сладенькое.
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟวังเวียงนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟต่อไปที่เวียงจันทร์ค่ะ เรานั่งสายหลวงพระบางไปที่เวียนเทียนนะคะ เราถึงในตัวเมืองเวียงจันทร์แล้วค่ะ เก็บของในโรงแรมเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปหาข้าวเที่ยงกิน อากาศตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ร้อน สรุปแล้วเราได้มากินข้าวที่พาร์คซันนะคะ มาค่ะ ฟู้ดคอร์ท ราคากันเอง <laughs> ฝรั่งสั่งลาบมากิน แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องนี่เลย เบียร์ลาว เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินจากพาร์คซันไปประตูไซนะคะ แดดร้อนมาก ฝรั่งก็คงจะคิดว่าพาฉันมาทำอะไรอยู่นี่คะ เมื่อไหร่จะพาฉันไปนั่งอยู่ข้างทะเล หนึ่งอาทิตย์แล้ว ยังไม่ถึงทะเลเลยค่ะ <laughs> ตลาดเช้า
Дима. Йоу.
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้มาทานอาหารเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่ลาวกำลังจะไปข้ามไทยแล้ว
Yeah.
Как я рада, что поеду домой.
Сейчас Yeah, that's right. Yep.
มาแวะซื้อเบียร์ค่ะ ซื้อเบียร์กลับกัน มาลาวก็ต้องกินเบียร์ลาว
Yeah.
อร่อยเหรอ
กินง่าย
อืม
А, короче, там, типа, это, мало воздуха было. Короче, как раз...
Что?
Нет, это кабеля проверяли, это, под землей. Как, чё?
А.
Yeah, welcome to Thailand.
สิ้นสุดการเดินทางนะคะ นั่งรถไฟความเร็วสูงจากเฉิงตูมาที่คุนหมิงนะคะ แล้วก็มาที่ลาวต่อจนมาถึงที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์นะคะ จนวันนี้ก็วันเสาร์อีกรอบหนึ่งทั้งหมด เจ็ด วัน วันนี้วันที่ แปด นะคะ การเดินทางเที่ยวแบบวิ่งนะคะ ชะโงกทัวร์
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดชื่นชอบและกดติดตามให้ด้วยนะคะ